โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผม BoTGamer กับเกม ARK นะครับผมอ่ะนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา test นะครับ ระบบฟาร์มนะครับผม ผมก็ได้เพิ่มมาใหม่นะครับว่ามันจะฟาร์มได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะลองฟาร์มดู ลองมาเก็บเบอร์รี่ก่อนว่าเท่าไหร่ เบอร์รี่มันตันแค่ห้าร้อยใช่ไหมเวลาเราเก็บ นี่ห้าร้อยนะครับผม แล้วก็ส่วนอย่างอื่นนะผมไฟเบอร์มันจะได้ห้าพันนะผม โอเค น่าจะเป็นคูณห้าพันนะผมตัวนี้นะเพราะตันเลยนะ โอเค แต่ว่าพวกเหล็กนี่ผม ผมรับรองนะผมว่าได้เยอะแน่นอนนะดู ดู flint ดู flint ดูเหล็กเหล็กห้าพันนะผม flint สามหมื่นนะครับนี่ โคตรเยอะนะผม คูณเยอะจริงนะผมรอบนี้นะครับ ไม่คิดตัวแน่นอนนะผมโอเคนะ <coughs> โอเคทีนี้นะผมมาลองระบบ อาเวลนะผม ว่ามันจะเพิ่มได้เท่าไหร่ครับ เวลนะ สังเกตดูว่าเราจะเพิ่มอะไรไม่ได้นะผมเวลเห็นไหมนะครับ แล้วก็ผมจะลองกดอัพเวลไปทีหนึ่งนะครับ กดปึ๊บทีเดียวนะฮะ เห็นไหมมันจะอัพได้เป็น สี่พัน นะผม สี่พัน กว่านะครับ ซึ่งทุกคนที่คนที่จะอัพได้นะผมให้ทุกคนไปซื้อตัวนี้ก่อนนะครับผม อ่าที่เป็นรูปไดโนเสาร์นะครับผมเป็นทีเล็กใส่แว่นตานะครับ ตัวนี้นะ โอ้โดนตีนี่หว่า นะมันคูณเยอะแน่นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมฟาร์มเนื้อให้ดู เอาตัวนี้ฟาร์มแล้วกันครับ โอ้เจ็บ <laughs> เอาวะ ตายไหม โอ้ เลือดเยอะนี่หว่า ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นคูณอ่าเพิ่มไดโนเสาร์ด้วยนะผม อ่าดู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 ฟาร์มเนื้อเห็นไหม โคตรเยอะเนื้อนะผม ดูดิ หนังก็เยอะนะผมนี่ คูณห้าพันนะผมตัวนี้นะครับมอดใหม่นะครับ ซึ่งสัตว์ก็เกิดเยอะนะผม นี่นะครับเกิดเยอะแน่นอนนะผมเพราะมันเป็นคูณนะครับอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก โอเค โอเคทีนี้นะผมมาดูระบบของ อ่า ตัวคนนะผม อ่าเวลจะอยู่ที่สามร้อยนะผมเดี๋ยวเราลองอัพไม่ตันแน่นอนนะครับผมประมาณสี่พัน สี่พันกว่านะครับ ลองดูนะครับว่าอัพเท่าไหร่ โอเคเห็นไหมมันจะอัพได้สี่ร้อยเอ้ย สามร้อยนะครับผม แต่ยังไม่ตันนะอัพได้อีกนะผมประมาณ สี่พัน นะครับแต่ว่า ความจุของ stack เรามันน่าจะตันแค่นี้นะมั้งนะครับ ดูนะครับ เพราะว่าเลือดก็ตันไปแล้วนะครับอ่ะ มันไม่มีเวลละลองเพิ่มเวลมาอีก ไม่ตันแน่นอนนะครับผม นี่นะครับผมได้มาอีกร้อยนะครับ ตอนนี้เวลก็ ประมาณ หกร้อยแปดสิบแล้วนะครับ โอเคเพิ่ม damage ไปอีก ปึ๊บ เป็นเจ็ดร้อยนะผมอ่ะ speed ไม่ต้องเพิ่มเยอะนะครับเวลาว่ายน้ำมันจะทะลุ map นะครับ สองร้อยก็พอแล้ว speed นะครับ โอเค โอเคก็ประมาณนี้นะผม mod นี้นะครับผมก็มา test คร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งเวลาเราจับสัตว์มันก็จะคูณให้ด้วยนะครับนะครับ มันจะตื่นเร็วขึ้นนะครับผมอ่านะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น mod Full Text นะครับ แล้วก็มีบ้านแล้วก็มีสัตว์ให้ด้วยนะครับ โอเค mod นี้ผมก็จะมาถามทุกคนว่าอยากได้ mod แบบไหน หนึ่งคือ Save Data นะผมสองคือ เอ พี เค แบบเดิมนะผมก็ให้ทุกคนเลือกกันมาในคลิปนี้นะครับ ใครเลือกอันไหนเยอะก่อนผมก็จะเอาอันนั้นนะผมโอเคนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจ save ไอ ดี ของ ARKMOBILE นะครับของตัวเกมจริงนะผมซึ่งก็เอาของ อย่างเช่นนะครับสัตว์แล้วก็ ตัวละครแบบนี้แล้วก็บ้านนะครับ นี่บ้านแบบนี้นะผมอ่า แล้วก็เอาไปใส่ใน ไอ ดี ของตัวเกมจริงนะผมก็ทักมาได้นะผมซึ่ง จะได้ของโปรทุกอย่างนะครับผมอย่างเช่นนะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ อ่า สมมุติว่ามันเป็นของโปรนะครับเราก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้ไปอยู่ในบ้านวะนะครับ โอเคนะครับก็สอบถามข้อมูลได้นะผมลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ซึ่งมอดนี้ก็ลงในวันต่อไปนะครับผมโอเคบ๊ายบายครับ